เฮ้ยอนิเมะคุง
こんにちは。
ไหน
日本語話せる？日本語。日本語話せる？
เฮ้ยคนญี่ปุ่น
โก ชิดาเกะสโกชิดาเกะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
英語話せる？英語。
โนโมโจโตะ
จงญี่ปุ่นเลย
英語で話してくれる？
yes yes
<laughs> เย็ดเย็ดอะไรอ่ะ
บอกภาษาอังกฤษพูดได้เปล่า
Where are you guys from, bro?
Speak English is better. Yeah.
Where are you guys from? Are you from Thailand?
Yes, sir.
คนไทยเปล่าวะ
Thailand all three in Thailand, friend.
Okay, สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
เสียงเหมือนคนไทยเลยวะ
สวัสดีค่ะ is for the woman
สวัสดีครับ
Let- Let's go to the castle, bro.
speak. If you you were men, you must be speak สวัสดีครับ
Let's go to the castle.
Nice.
Rabbit
What do you mean?
<laughs> ไอหมอนี่อธิบายตั้งนานไม่เข้าใจเออ
Can Can you speak คุย
What?
คุย
Can you repeat that again?
คุย
Can you repeat that again? I'm sorry. Why?
Yeah. Yes, yes, yes. คุย
Why?
คุย is the bad bad word of Thailand, you know.
Teach me some more bad words. More.
Yo, you want to know, right?
How do, how do you say, yeah, how do you say motherfucker in Thai?
ไอสัตว์ อ่าแม่
สอน
motherfucker
สอนแต่สิ่ง
แม่
Get man,
ดีๆ
get man,
แตกหนึ่ง
Yes แม่
Backman,
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
man,
Yes, it mean fuck. แม่ is mother.
Backman,
แตกหนึ่ง
Yeah.
แตกหนึ่ง
okay, get man.
แตกหนึ่ง is already one uh one person down, right?
ไอ้อ๋องเงียบเลย
Okay, Backman, get man.
ไอ้อ๋องไม่สอนภาษาไทยอ่ะ
Yeah แตกหนึ่งยัดแม่
เฮ้ย
Word, get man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 .
ไอ้เหี้ยกอซิล่าน้อยของใครกูยิงเล่นเลย
ก็จะได้ออก
อ้าวอ่องล่วงแล้ว
ออกไปแล้วเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปด้วยคนไปด้วยคน
ไปเยอะจังเลยอุ้ยไปกันหมดแล้ว
อ๋องลงไหนอ๋องอ๋องลงไหน
ไอ้อ๋องเงียบ
อ๋องไม่พังเหรอ
ตรงนี้ตรงนี้
ช่วยด้วย
มาร์คให้พี่ด้วย
นี่เลยโดดมาเลยเนี่ย
อ้าว
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
Backman, get man.
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
อย่างชอบ
โดดมาเพียบเลย
กูมาแล้วกูมาแล้ว Reinforcement Airline
ธรรมดาโลก
เออข้างล่างข้างล่าง
ตรงไปที่ mark เลยน้อง
ช่วยช่วย Reinforcement ด้วยออกฆ่ามันมันมาอีกแล้ว
กระสุนหมดแล้ว
มีดฟัน
โอ้ come on man
กระสุนหมดแล้ว
เก็บกระสุนก่อนมันมาแล้วมันโดดมาแล้วมันไอ้อองฆ่ามันก่อน
ใครมาอีกวะ ไม่มียา
แตกหนึ่ง
พี่ช่วยด้วย
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
อ๋องอยู่ไหนอ่ะ
ว้าวไม่พี่ ยา
Hello Rabin ไปแล้ว Rabin
ชิบหายแล้ว โดนปิดไปนะ
What the
ไปแล้วหนึ่ง
fuck?
ปีด ปีด
แตกหนึ่ง
ไปเรียกที่ไหนอะ
เย็ดแม่เย็ดแม่แป๊บนึง
mark เหลือง mark เหลือง
ไอ้นี่ก็เย็ดแม่อยู่นั่นแหละ
You like it?
Yeah, I, I love this word.
อ๋อง พี่ต้องไปทางไหน
Yet,
mark เหลืองพี่ขวาหน่อยขวาหน่อย
แตกหนึ่ง
ขวาขวาอีกขวาอีก
number four แตก หนึ่ง
how do you say like you son of a bitch in
นั่นแหละ
แตกหนึ่ง
Thai?
Thanks.
โอ้
อืม
nice guy
You are the good guy คิมูจิคุมิจิ
What can you repeat that?
I like Emi Fukuda.
I like Amy Pura.
อ่า
แตกหนึ่ง
I like Amy Pura.
Yeah, Emi Fukuda.
สอน สอน
What's
What does that mean,
ให้พูดอะไรก็
your name?
bro?
พูดเนาะ
What is your name?
What's your name, bro?
My name?
Yes.
Yeah.
หู หูเวยหูเวยหูเวยโอซา
Kakashi, right?
Yeah.
อ๋ออู้หูผู้ป่วยผู้ป่วยผู้ป่วยอะไรโอซะ
Ugbem ugbem osas.
ทุกคนอยู่ใกล้ๆกันไว้เราเสียวเราอยู่คนเดียวไม่ได้
ขับรถมาเลย
Techno, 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 yet
แตกหนึ่ง
แตกหนึ่ง
techno.
<laughs> เออวิศวะญี่ปุ่น
貴様れクソ野郎
อุโซเยอะ
くすやろ
<laughs>
โอยาจิ
クソ野郎
เออ โอยาจ
ようこそ、私の
ี
ยาเมโร
ゴール世界。やめてください。
ยาเมโร
เป็น
いろいろやったけど、やっぱり無理だったみたいだな。
<laughs>
さん、やめてください。
มาเต็มเลยทีนี้ไอสัตว์
อินมายังอ่ะ
お兄さん、やめてください。
สมแล้วที่เป็น
おー、
แปลกๆแล้วแล้วมันเริ่มคางแปลก
おー、おー、おー、いえ、
มันเล่นหนักเนี่ย
มึงสงบความเสียวของมันดิเหี้ยระเบิดสักลูกอ่ะ
お兄さん。
โอ้โหโอ้มันเรียกโอนิจังกับแบงค์
ไอ้ยาย
ๆโอนี่จังโอนี่ซัง
ไม่ใช่โอนิจาของมึงเหรอ
วาตาชิวาตาชิโนคิมุจิ
気持ちいい。おー。
ไอ้ชาวญี่ปุ่นนี่มันจะเสียวเกินไป
อ๋อคิมุจิคิมุจิ
กลัวประเทศเนี้ยมัน
お兄さん、やめてくださ
น่าจะทำงานหนักนะ
เออ
น่าจะ
い。
มันน่าจะเครียด
น่าจะทำงานหนักจัดเลยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ
โอ้ย
ไหนวะ
คิมุจิไอสัตว์
ตามมาทำไมตามมา ทำไม
Okay, let's go from here.
เดี๋ยวมี Help me please Help me please
หารถไหม
Help me please Oh my god Help me please
<laughs> ขับรถมาได้ไหม
I'm sorry, I can't
ไม่มี รถมีแต่
พันยา
help.
มา
พี่พัน
มันยิงมาจากไหนก็ไม่รู้
พันยา พันยาพันยา
หาหินก่อน
อืมโกหังมีปีก
แมวมา
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะมันยิงกูมาจากไหน
โกหังมีปีกเอ้ยเลย
ไปเลยไป
เกลียดรถดีว่ะ
ฮัลโหล Help me please
กำลังไป
พี่จะเห็นรถโก โก้ไหมเนี่ย
Okay, I will help you, bro.
รถโคตร เท่อะ
Please wait.
ขี่มาแล้วโดนยิงล่วงได้ใช่ไหม
ได้ มันยิงยี่จากไหนมา
เมื่อกี้มีคนนะเมื่อกี้มีคนมี
Ahead.
คนอยู่วิ่งหลังบ้านนะ
Hey, bro, here's enemy, enemy. Hey, bro, come with me, bro. Here's enemy, enemy.
โอเค
เรียบร้อยคามิดมี
นี่ไง
อ้าว
Come.
ครับเอา
อยู่ไหนแล้ว
ไม่
โอ้คามิดมี
มาโยนากาโทโดกิ
ซาโยนารา
อย่าเพิ่งอย่ากูปาปาปาไปก่อน
อาริกาโต
Bro, please recall me.
ซาโยนารา อาริกาโต
อาริกา
ไปไหนแล้ววะ
Bro, please recall me.
โต
Bro, please recall me.
ฮัล โหลฮัล โหลฮัลโหลกินข้าวยังอีแม่
Not no sayonara.
เฮ้ยมีค้างคาวบินอยู่มีค้างคาวบินอยู่ทุกคน
I'm recalling a teammate.
มีค้างคาวบินอยู่ทางนี้
ไหนอะ
Marked a location. Thanks.
อุ้ย
Thank you,
ซ้าย
อุ้ยแม่นแม่นมันแม่นมันแม่นมันแม่น
brother.
เยอะเลยนี่หว่า
เก็บฮิวเก็บฮิว
Marked a location.
ตรงนั้นมีสโมกนะ
Marked a location. Watch out!
ล่วงล่วงล่วงทางขวาล่วงแต่ทางซ้ายไม่รู้
ล้มเลย
ไม่มีตะโขบมั่งเนี่ยเอ้ยมีคนมา
เฮ้ย
ไหนมันบินอยู่ไหน
ไม่เห็นใครเลย
Bro, bro, here's enemy, enemy.
เฮ้ยรถ
ไม่โดนรถชนเหรอ
ไอ้เหี้ยหมามันกระโดดหรือเหาะวะ ระวังมีหมาอยู่ข้างหลังเราด้วยวิ่งอ้อมไปหลังบ้านทางนู้นน่ะ
Marked a location.
เฮ้ยอ๋อ
ไหนมา
เฮ้ยมันมีหมาวิ่งมานะเมื่อกี้ทุกคน
แต่ย่าไปเก็บของ
เฮ้ยตรงนู้นมีคนทุบตรงนู้นมีคนทุบอ่ะมีคนปาโมก
ของของ ผมไปเก็บของไม่มีตะโขบ ขีดไปขึ้นรถมา
มีม้าอยู่อะ <laughs> น่ากลัวว่ะ
มาหากล่องมันน่าจะมีสโคปมันยิงกันตอนแรกแถวนั้น
ขี่ขึ้นหลังคาได้ด้วยเหรอวะ มาเยี่ยนี่ไม่ธรรมดา
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลายทางหลายทาง
จะล้มแล้ว มันจะล้ม
Help!
เฮ้ยอย่าล้มอะไร
ออกที่ไหนเนี่ย
มันซ้ำ
กูกูฆ่ามันแล้วน้องอย่าเอ็ดไป
เออ
<laughs>
ช่วยด้วยเอ้ยมีรถม้ามามีม้ามา
เบอร์สี่อ่ะ
Watch out!
เฮียมันสามเลยเฮียน่ายิง
โอ้ยเฮียอยู่ไหนวะ กูไม่เห็นตัวเลย
มันนอนอยู่มันนอนอยู่
พี่จะบินมาช่วยหมอนี่โดนซ้ำกูอยู่ไกลจัด
งูใส่พี่เหรอ Help me please มีนา มีนา
เออ
Help me please
พี่ พี่เรา <laughs> เก็บของก่อน
オッケー、オッケー、おい。
อืม
ช่วยด้วย มันนอนอยู่ไหนวะ
มันตายเลย
มันตายแล้วพี่
โอ้โหไม่มียา ไม่มียาด้วยขอยาด้วย
เอาที่ศพผมได้
ศพอ๋องอยู่ไหนอะ
อยู่แถวนั้นแหละ
ใครสูบบุหรี่แถวนี้วะควันขโมงจ้ะ ไปรีคออ่องได้ปะเฮ้ยเห็นค้างคาววะ
ไม่ได้แล้ว
โอ้ยโอ้โหมันจะรู้ของ
Watch out!
อยู่นู่นอยู่นู่น
โอ้ยขวามา
โอ้ยเฮีย
ยิงเลยเพื่อน กัมบาเตกัมบาเตเน
เมื่อกี้ยิงค้างคาวอยู่
Watch out! Marked a location.
ยิงถังระเบิด
กัมบาเต ไอ้เหี้ยนี่
Marked a location.
รุดของนานไปหน่อยอ่ะ ไอเบลโทรมาวะ